สวัสดีครับผมแฟรงค์ภัคชนครับ
สวัสดีค่ะ สุนิสาสุขบุญสังค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ขอต้อนรับท่านแขกผู้มีเกียรตินะคะ ที่อยู่ในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ และคุณผู้ชมที่ชมอยู่ทางบ้านค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการประกาศผลรางวัลนาฏราชครั้งที่ห้าครับผมนี่คือรางวัลแห่งความภาคภูมิใจที่มอบขึ้นเพื่อเป็นเกียรติแก่คนในวงการวิทยุและโทรทัศน์ครับ
สำหรับการประกาศรางวัลครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้านะคะ และปีนี้ค่ะ เป็นที่ทราบกันดีว่าประเทศไทยของเรานะคะ มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหลายอย่าง รวมไปถึงในวงการวิทยุโทรทัศน์ของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ค่ะ
ครับนั่นก็คือการเข้ามาของช่องทีวีดิจิตอลนั่นเองนะครับเมื่อช่องทีวีดิจิตอลเข้ามาจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกันบ้างเราจะเล่าให้ฟังครับ เอาเป็นว่าเราทักแขกท่านที่มากันก่อนเธอเออเออเออ
สวัสดีทุกท่านอีกทีนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
แม่มากันเยอะอย่างนี้น่าภูมิใจนะคะ
ครับ
สำหรับอ้อมนะคะคือถ้าอยากจะสวัสดีครอบครัววชิรบรรจงคงจะต้องถามก่อนว่าเราจะเริ่มที่พี่แดงหรือพี่ออฟดีคะ
เริ่มที่พี่แดงก่อนครับว่าพี่แดงใหญ่กว่าพี่ออฟเยอะครับผม
อ๋อสวัสดีค่ะ
พี่แดงครับ
เราต้องรู้ต้องรู้นะคะว่าใครใหญ่ใครใหญ่เราจะได้ทักถูกนะคะ
ครับผม
อาจจะคู่นี้นะคะทักได้พร้อมๆกันสวัสดีพี่นกชายพี่นกหญิงนะคะ
สวัสดีครับนี่คือคู่รักกันจริงๆ
นะคะอันนี้คู่รักจริงๆส่วนคู่รักที่เป็นผลงานในละครต้องคู่นี้คู่กรรม
อ่า
สวัสดีนะคะ
สวัสดีพี่หนูนาสวัสดีครับกบุรี
อ่ะและอีกสักคู่หนึ่งไหมคะอันนี้นะคะตอนนั้นเราเป็นห่วงว่าแผลลายจุดที่ตัวจะหายทันงานไหมสำหรับคุณนุ่นวรนุชนะคะมันเป็นการแสดงตอนนี้หายขาดผิวใสมาเชียว
หายขาดแล้วจับคู่มากับพี่ป๋อนะครับผม
สวัสดีนะคะ
เข้าชิงทั้งคู่เลยยินดีด้วยนะครับผม
เราอาจจะทักทายกันไม่ทั่วถึงเพราะถ้าทักกันหมดนี่ห้าโมงเย็นยังไม่เสร็จเลยนะคะ
สำหรับบางคู่ที่เราแซวกันไปก็อย่าโกรธกันนะ
โหหยิกแกมหยอกนิดๆหน่อยๆขอกันสักนิดหนึ่งตามภาษาคนรักกันของพวกเราชาววงการบันเทิงค่ะ
ครับ อยู่ในวงการเดียวกันเราต้องรักกันไว้ความรักเราจะพาเราข้ามพ้นทุกอย่างไปได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆระดับส่วนตัวหรือว่าเรื่องใหญ่ๆระดับประเทศถ้าเรามีความรักเราจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างแน่นอนครับจริงไหมจ๊ะ
ค่ะ
จริงครับ ไม่ว่ามีเรื่องใหญ่แค่ไหนคนไทยต้องรักกัน ยังมีเธอมีฉันมีกันและกันไม่มีวันลบหา เรื่องจะหนักจะหนาเราจะฟันฝ่าไปให้ได้ เราจะรวมใจไว้รักกันตลอดไป ให้ยืนนาน
หนึ่งธิดาโสพลจากคู่กรรม
กองทัพญี่ปุ่น ไม่มีสิทธิ์ทำแบบนี้กับคนไทย นิปปอนกุนวะคาเทนะโคโตกะเรกิมาเซ็ง
ก็บอกได้เลยว่าอังสุมาลินจะเป็นตัวละครที่หาคนเล่นได้ยากมาก ครับเพราะว่านางเอกทมิยันตีจะมีจะมี character อะไรบางอย่างที่แบบว่าเป็นผู้หญิงที่มี integrity สูง ปากอย่างใจอย่าง อาจจะดูแข็งนอกแต่ข้างในเนี่ยจะต้องแบบว่าอ่อนโยน
ฉันเกลียดคุณ ถ้าฉันได้แต่งงานกับคุณ ฉันก็จะเกลียดคุณ
ไม่รู้พออะไรยังไงก็ไม่รู้แล้วก็บอกทำไปทำมาแล้วนึกถึงหนูนาแล้วบอก เออ ทำไมไม่ใช่หนูนาล่ะ
ผมรู้สึกเลยว่าเขาเป็นอังสุมารินจริงๆ เรารักเขาจริงๆ โดยที่เราไม่ต้องพยายาม ด้วยความรู้สึกที่ที่เขาถ่ายทอดออกมาให้เรารู้สึกทั้งทั้งแววตาทั้ง ทั้งคำพูดต่างๆ ความรู้สึกต่างๆ ที่มันออกมา มันไม่ใช่ออกมาแค่ แค่การแสดงบนใบหน้าอย่างเดียว ทุกอย่างที่ที่เขาเป็นเขาคือตัวละครตัวนั้น
น้องมีความตั้งใจทำงานค่ะ ไม่เคยงอแงให้ดึก ให้เหนื่อย ให้ยาก ให้ลำบากยังไงวิ่งหนีลูกระเบิดด้วยกัน ไม่เคยมีไม่เคยเห็นหนูนางงอแงเลยนะคะเขามีความตั้งใจในการทำงานมาก ไม่เคยบ่นเลย
การเป็นอังสุมาลินของเขาเนี่ยคือมันคืออังสุมาลินในฝัน มันคืออังสุมาลินที่ที่ถอดออกมาจากนวนิยาย
私はあなたを愛してます。ฉันรักคุณค่ะ
ซึ่งผมคิดว่าเขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่ยังเป็นอย่างนั้นได้อยู่ เขาคือหนึ่งธิดา
สุกฤตวิเศษแก้วจากคู่กรรม
ชายสองคนนี้เอาได้กระทำความผิดร้ายแรง โยเซ โทมัสโอซึรุ
แรก ๆ ที่ร่วมงานกับเขาเนี่ยเขาเป็นเด็กที่มีมีความสามารถ แต่มันเหมือนมีมีกำแพงแก้วบางๆที่มันปิดอะไรเขาอยู่ แต่พอมาถึงคู่กรรมอัศจรรย์ใจมากๆเขาเหมือนเป็นบี้คนใหม่ไปเลย คือสัมผัสเขาได้ด้วยสายตา ด้วยการสัมผัสด้วยร่างกาย ทุกครั้งที่เขาพาเราไปไหน พาหนีระเบิดหรืออะไรเนี่ยเราเรารู้สึกได้เลยว่า เขาเป็นโกโบริ
แต่ที่ผมเสียใจอย่างหนึ่งก็คือ ทำไมคุณต้องเลือกวันนี้อ่ะเพราะมันเป็นวันสำคัญ
ถ้าถามในฐานะคนทำงานนะคะ เราอยากทำงานกับคนที่เก่ง กระตือรือร้น ตั้งใจแล้วก็ใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองทำนั่นคือสิ่งที่นกได้เห็นจากตัวบี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะที่เป็นคนทำงาน ถ้าเราได้ทำงานกับคนที่มีความตั้งใจอย่างเงี้ย มันสนุกนะ มันมีความสุขนะคะ
ผมว่าบี้เนี่ยเป็นนักแสดงที่ผมเชื่อว่าผู้กำกับทุกคนอยากร่วมงานด้วย คือผมรู้สึกว่ามันมันโอ้โหโคตรโคตรโคตรรักผู้ชายคนนี้โคตรโคตรรู้สึกดีกับผู้ชายคนนี้ที่แบบว่าเขาสื่อสารมันออกเขาสื่อสารสิ่งนี้มันออกมาได้ได้ได้อย่างดีอ่ะเออในความรู้สึกผม
ถ้าความเกลียดของคุณ มาจากการที่ ผมเป็นคนญี่ปุ่น คุณเป็นคนไทย คุณก็ควรจะรู้เอาไว้ว่า เรา เลือกไม่ได้
บี้สุดยอดเป็นโกโบริที่สุดยอดแล้วติดตรึงอยู่ในหัวใจของคุณย่าหรือคุณยายในเรื่อง คู่กรรมมาจนณบัดนี้ขอให้โชคดีจงเป็นของลูกนะคะ
ครับและในช่วงนี้นะฮะเราขออนุญาตนำเสนอบทเพลงครับผมซึ่งเข้าชิงในสาขาเพลงประกอบละครยอดเยี่ยมครับ
ค่ะซึ่งจะนำเสนอโดยนักร้องคุณภาพจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะว่าเราไปรับชมกันเลยค่ะ
คู่กรรมจากคู่กรรม
ชาตินี้ให้เราเกิดเป็นคู่กัน
ชาติไหน จะยอมให้เป็นคู่กัน
วิงวอนฟ้า
อ้อนวอนสวรรค์
ช่วยเราได้ไหม
กี่ร้อยชาติภพ ไม่ขอจบคำสาบาน
ว่าดวงวิญญาณฉันจะรอเธอ เรื่อยไป อยู่ปลายขอบฟ้า นักทางช้างเผือกแสนไกล รอชาติสุดท้ายที่เราได้เป็นคู่กัน
ท่านผู้มีเกียรติครับผู้ประกาศข่าวคู่หูจาก
และผู้เข้าชิงสาขาบทโทรทัศน์ยอดเยี่ยมมีดังต่อไปนี้ค่ะ
ปราณประมูลจากคู่กรรม
ฉันไม่ร้องไห้แล้วนะคะโกโบริเพราะหัวใจของฉัน ได้หลุดลอยตามคุณไปด้วยแล้ว
ที่ได้รับรางวัลนาฏราชรางวัลผู้กำกับยอดเยี่ยมได้แก่ คุณพงษ์พัฒน์วชิรบรรจงค่ะจากละครเรื่องทองเนื้อเก้าออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะ
ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้รับรางวัลนะครับ ขอขอบคุณ ความสุขที่มอบคืนให้กับพวกเราทุกคน หวังว่าคงไม่ใช่ความสุขแค่ชั่วคราว ขอให้เป็นความสุขตลอดไปนะครับ ขออนุญาตชูสามนิ้วอย่างนี้ครับ ขอบคุณครับ
ก็ สวัสดีอีกครั้งนะครับอาชีพนักแสดงก็เป็นอาชีพที่หลายๆคนใฝ่ฝันนะครับแต่ทราบไหมครับว่าการที่เราได้รับบทเด่นในละครสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณจะต้องเตรียมตัวอย่างหนักนะครับทำความเข้าใจบทฝึกซ้อมการแสดงนะครับศึกษาตัวละครอดหลับอดนอนเหนื่อยมากกว่าจะได้ละครสักเรื่องหนึ่งนะครับแต่จะบอกได้เลยครับว่าถ้านักแสดงนำท่านท่านนั้นนะฮะต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะฮะเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ยจะบอกว่าภาระทั้งหมดเนี่ยเป็นภาระที่หนักอึ้งมากๆและผู้ที่ได้รับเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิงในปีนี้ทุกคนคุณภาพจริงๆครับจะมีใครบ้างไปชมกันเลยครับ
ณัฐพรเตมีรักจากสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายรัชชานนท์ น้ำทิพย์จงรัชตาวิบูลย์จากเรือนเสน่หา ปิยธิดาวรมุสิกจากคือหัตถาครองพิภพวรนุชพิรมภักดีจากทองเนื้อเก้า หนึ่งธิดาโสพลจากคู่กรรม
และผู้ที่ได้รับรางวัลนาฏราชประเภทละครโทรทัศน์รางวัลนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมได้แก่ วรนุช ภิรมย์ภักดีครับทองเนื้อเก้าครับ
ได้รับรางวัลนาฏราชสาขาละครโทรทัศน์ยอดเยี่ยมได้แก่ ทองเนื้อเก้าค่ะบริษัทบางกอกเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามค่ะยินดีด้วยค่ะ
ประกาศจากผู้ที่รับรางวัล ละครยอดเยี่ยม เรื่องขอขอบคุณผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในรางวัล ละครเรื่องทองเนื้อเก้า มีรายชื่อดังต่อไปนี้ หนึ่ง ช่องสาม สอง ดาราทั้งหลาย สาม ทีมงาน สี่ บริษัทแอคอาร์ต ห้า ท่านผู้ชมทุกท่าน ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ลงชื่อพงษ์พัฒน์ วชิรบรรจง ขอบคุณครับ